เป็นไงฮะเป็นไงฮะสำหรับสิ่งที่กำลังจะกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงเขาดาวน์ปีใหม่นี้กับเขาดาวน์ยันหว่างครับ
ก็จริงๆเราเริ่มจากตี 4ก่อน
ครับ
นะครับซึ่งนโยบายภาครัฐบาลก็อนุญาตให้ผู้ที่มีใบสารบริการเปิดได้ถึงตี 4อันนี้เราก็มีความเตรียมความพร้อมแล้วในส่วนข้าวสาร
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มีผู้ประกอบการไม่กี่รายที่มีใบอนุญาตซึ่งข้าวสารมันไม่ใช่โซนนิ่งด้วย นะครับแต่ว่าเรา
อืม
อืม
ก็เตรียมความพร้อมนะครับที่จะเริ่มตั้งแต่ตี 4แล้วก็ไปเคาน์ดาวน์ต่อในวันที่ 31นะครับส่วนวันที่31เนี่ยเราก็มีประชุมหารือกับทางผู้ประกอบการแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่
ครับ
นะครับแล้วก็เน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก
ครับ
นะครับซึ่งวันเคาน์ดาวน์เนี่ยเราคาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นคนแน่นอน
อ
อื
นะค
ืม
ม
รับซึ่งฮาโลวีนตอนที่เรานับได้เนี่ยเรานับวันฮาโลวีนตอน 5 โมงเย็น
ครับ
นับได้ประมาณจนถึงเที่ยงคืน 20,000 กว่าคน
โอ
โอ้โห
ในวันฮาโลวีนแต่ว่าเขาดาวน์เราคาดว่าน่าจะได้นักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นกว่านั้น
้ ครับเพราะว่าเขาดาวนี่มันเป็นเหมือนกับเทศกาลใหญ่กว่าแล้วก็มีกลุ่มเป้าหมายที่มันเพิ่มมากกว่าที่เป็นฮาโลวีนอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โอ้แล้วทีนี้มันจะจากการวิเคราะห์ตัวเลขของนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ย มันแตกต่างหรือว่ามีเพิ่มขึ้นจากถ้าไม่ยันหว่างขนาดไหนบ้างฮะ
ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวเนี่ยยังไงก็มาอยู่แล้ว
ครับ
จะถึง 6 โมงเช้าหรือไม่นะครับ คราวนี้เนี่ยวันนี้ท่านทางรัฐบาลบอกให้เปิดก็คงเป็นเรื่องของ บรรยากาศของการ celebration
ครับ
อืมครับ
มากกว่านะครับที่อาจจะช่วยดูแลว่าโอเคนักท่องเที่ยวก็อยู่ไปเลยจนถึงเช้าแล้วค่อยกลับจะได้ไม่มีเมาแล้วขับด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs>
<laughs>
ก็ไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็อย่ากลับบ้านเลย นะครับ
ครับผม
ฉลองกันจนถึงเช้าเลย
ครับ
นะครับมันก็อาจจะช่วยลดอุบัติเหตุ
อืมอืม
ส่วนรายได้เนี่ยผมก็เชื่อว่าแน่นอนรายได้มันตามมาอยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะครับวันนี้เนี่ยเรา
ฮะ
ต้องบอกว่าภาค ค่าใช้จ่ายหรือ spending เนี่ยของนักท่องเที่ยวเนี่ยมันยังโอเคอยู่ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
อ๋ออืมอืม
นะฮะยังเท่าเดิมไม่ได้ drop ลงแต่ ของคนไทยเนี่ยมัน drop ลงไปค่อนข้างเยอะ
อื
ครับ
นะครับผมคิดว่าตอนนี้
ม
spending ของคนไทยน่าจะ drop ไปสัก 30%
โอ้โหใช้ได้เลยนะน่ะ
นะครับ สาเหตุหลักๆผมก็เชื่อว่าน่าจะมาจาก เรายังกังวลเรื่องของ เศรษฐกิจเรื่องของอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
แล้วสิ่งแรก ที่เขาตัดก็คือเรื่องของ เขาเรียกว่า entertainment
ครับ
อืมอ่าอ่า
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า entertainment มันไม่ใช่สิ่งสำคัญ
อ่ามันเป็นเรื่องรองในชีวิต
ใช
อื่
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะตัดเรื่องนี้ออกไปก่อน
มอืม ครับ
อืม
นะครับมันก็ทำให้วันนี้เราดูตัวเลขแล้วว่ากลุ่มคนไทยเนี่ย spending มันตกลง
ครับ
จากเคยเที่ยวอาทิตย์ละ3 วันก็อาจจะเหลือวันเดียว2 วันอย่างเงี้ยครับ
อื ม
อ๋อครับครับ
แล้วแต่ว่าช่วงปีใหม่ผมก็เชื่อว่า หลักๆเงินเม็ดเงินก็ยังมาจากนักท่องเที่ยวอยู่
ครับ
ครับ
เป็นต่างชาติโดยหลัก
อ๋อจะเป็นต่างชาติโดยหลักด้วยซึ่งก็โดยเฉพาะที่ถนนข้าวสารอยู่แล้วซึ่งกลุ่มเป้าหมายหลักก็เป็น
ใช่ครับ
ต่างชาติ
ต่างชาติอยู่แล้วอะนะฮะ
ใช่ใช่ปัจจุบัน 80% ของรายได้เนี่ย
ครับ
มาจากนักท่องเที่ยว
อืมมาจากต่างชาตินะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะ เรามีการแยกกลุ่มของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ถนนข้าวสารไหมว่ามักจะมาจากโซนไหนซะเยอะอะฮะ
อ๋อยุโรปเลยครับ
โอ
อ๋อ
อังกฤษ
้
อืม
เยอรมันอิตาลีสแกนดิเนเวียน
อืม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 
นะยิ่งช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะเป็นสแกนเยอะเนื่องจากว่าเขาหนาวมากเขาก็หนีหนาว
อ
อ่า
มา
ื
มืด
ม
ครับผม
ครับผมจะเป็นสแกนจะเป็นยุโรปส่วนใหญ่เลยครับ
อืม
80%
ครับผม
ครับ
ทีนี้ ก็ถ้าเป็นจากสแกนดิเนเวียยุโรปนะฮะส่วนใหญ่ยุโรปเนี่ยนักคุณภาพนักท่องเที่ยวอันนี้โอเคไหมฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ใช่
คนบ้านเราก็ถามถึง ฮะ
ใช่ใช่ครับกลุ่มนี้คือบางครั้งเนี่ยบอกว่าข้าวสารคนจะนึกถึง backpacker
อ่าใช่
อ่าอ่า ครับ
ก็แบบไม่มีคนแบบจะไม่มีเงินอะไรอย่างนี้แต่ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวกลุ่มพวกนี้เนี่ยเขามีตั้ง
อืมอืมอืม
budget ของเขาอยู่แล้วก่อนที่เขาจะมา
อ๋อ
อื
ครับครับ
นะครับว่าค่าที่พักเขาอาจจะไป
ม
save เรื่องค่าที่พัก
ครับ
แต่ว่าเขาไม่ได้ save เรื่องของการเที่ยวการกิน
อ่าเข้าใจได้เลยเพราะ
อืม
อ่า
ว่าอย่างผมเองเนี่ยเวลาเดินทางเนี่ยก็เป็นหลายทริปที่ไปลักษณะแบบ
อืม
ครับ
คล้ายๆกับ backpacker
ครับ
คือเราสนุกกับการแบกกระเป๋า
อ่า
อืม
แล้วไปอยู่ที่ลักษณะที่มันไม่ได้เป็นโรงแรมหรูหรา5ดาว7 ดาว
ครับ
อืม
แต่เราจะไปปล่อยความสนุกสนานไปกับการเที่ยว
ครับ
อืม
ใช่
เช่นสถานที่เที่ยวหรือว่ากิจกรรมที่เราจะไปทำ
นี่คือกลุ่มนี้เลยฮะ
อื
อ่า
ม
คือกลุ่มนี้เลยเพราะว่าเขาก็มาแชร์ห้องกันก็มีเพราะมัน
อ่าอ่า
อืม
มีทั้ง dorm มีทั้งอะไรแล้วเขาจะมา
เกสต์เฮา
ค่ะ
เจอกัน
ส์อืมอืม
เขาจะสนุกกับการที่เขาอยู่ในบรรยากาศของแบบ dormitory แบบนั้นนะฮะ
ใช่ใช่แล้วมาเจอคนที่ไม่รู้จัก
อ่า อ่า
อ่า
ครับผมมาหาเพื่อนใหม่ๆใช่เลยครับแล้วก็มาใช้จ่ายกับการกินการเที่ยวซึ่งมันก็เป็นอีกตลาดหนึ่ง
อืม
อื
ของเมืองไทยต้องบอก
เออ
ม
อย่างนี้และเป็นตลาดใหญ่ด้วย
เราไปมีชีวิตแบบ
ครับ
เพราะว่า
นี้กันไหม
เอ๊ะ
<laughs>
<laughs>
หยอกเล่นหยอกเล่นเอาต่อครับต่อครับ
คุณก็ต้องไปตรวจบัตรประชาชนก่อนนะ
<laughs> โอเค
ก็นะกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มหลักเลยแล้วก็ถามว่าเขาก็มี budget ของเขาเขาก็ยังใช้จ่ายกลุ่มสแกนพวกนี้เขามีเงินอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
อืมอ่ะแต่หลายๆคนเริ่มมีความเป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกๆครั้งแหละมันก็จะมีเหรียญสองด้านนะฮะเรื่องของความ
อืม
ครับ
ปลอดภัยเวลาที่คนมากันเยอะๆเป็นจำนวนมากแบบนี้เรามีการเตรียมมาตรการในการรองรับหรือว่าการรักษาความปลอดภัยยังไงบ้างฮะ
โอ้มาถูกจังหวะแล้วนี่เพิ่งประชุมกับทางเขตนะครับผอ.เขตพระนครเมื่อตอนบ่ายโมง
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ประชุมกับท่านผู้กำกับสน.ชนะสงคราม
ครับ
อืม
ก็เรื่องของความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับอันนี้ก็เราก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ
ครับ อืม
เราจะมีกล้อง CCTV เราจะมี tower หมายความว่าจะมีทางเจ้าหน้าที่ไปยืนข้างบนเพื่อดูทั้งถนนนะ
ครับ
ครับ
อืม
ว่าไม่ให้แน่นจนเกินไปแล้วก็แออัดจนเกินไป ถ้าแออัดเมื่อไหร่เราก็จะบล็อกไม่ให้คนเข้า
อ๋อเราจะมีแ
นะครับ
อ๋อ
บบโซนบล็อกเข้าออกได้ด้วยใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ใช่ใช่ครับแล้วก็เราจะมีจุดสแกนใบหน้าอันนี้เป็น
อ๋อ
ครับ
เทคโนโลยีใหม่ที่ทางสน.เขาก็อยากจะให้เรานำมาใช้ นะ
อืม
อืม
ครับว่าทุกคนที่เข้าจะให้เห็นหน้าชัดเจนเลย
อืม
เพื่อเป็นการป้องปรามว่า
อืม
อืม
เรามีเก็บ record คนที่เข้าบนถนนข้าวสาร
อ๋ออ๋อ
ซึ่งทางจุดเข้า ทางจุดเข้าสองทางไม่ว่าจะเป็นถนนตะนาวหรือถนนจักรพงษ์เนี่ยก็จะมีกล้องติดนะครับ
ครับ อืม อ๋อ
กล้องเนี่ยก็จะบางครั้งก็จะโมบายขึ้นไปบนจอ LED
ครับ
อืม
ให้ทุกคนเห็นว่าเรามีการเก็บภาพ
อื
นะครับ
ครับ
ม
แต่ว่าไอตัวจอเนี่ยมันก็จะสลับกันไปกับเรื่องของ entertainment นะฮะเรื่องของกิจกรรมเรื่องของอะไรก็จะสลับกันไป
อ๋อและจุดที่เป็นซอยที่ทะลุออกมาล่ะฮะจากอีกฝั่งอ่า
ครับผมตรง โอเค จุดทางหนีทางออกอันนี้เขาเรียกว่าเราจะให้ออกอย่างเดียว
อ๋อ
ไม่ให้เข้าเหมือนทุก
อืม
อ๋อ
เทศกาล
ครับครับครับ
ครับครับ
นะครับเพราะว่าเรากลัวเรื่องของอาวุธเรื่องของหลายๆอย่างเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
มันจะเข้าได้ทางจุดคัดกรองอย่างเดียว
อื
นะครับจุดคัดกรองก็จะคัดกรองเรื่องอาวุธคัดกรองเรื่อง
ม
ยาเรื่องอะไรไปในตัว
ครับ
ครับ
นะครับแล้วอย่างที่ผมบอกก็เก็บสแกนใบหน้า
อ่า
นะครับพอหากมีเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินทางออกจะเป็นทางการระบายคนออก
อืม
ไม่เข้าซึ่งทางหนึ่งจะไปออกทางถนนรามบุตรีอีกทางหนึ่งก็จะไปออกถนนลาดดำเนิน
ครับ อ๋อจะใช้เป็นแค่ทางออกเท่านั้น
ครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเราจริงๆเราจัดมาตั้งแต่ฮาโลวีนเราก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้ว
อืม ลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ใช้เป็นโมเดลนั้นมาเลยซึ่งมันก็จะครอบคลุมทั้งในเรื่องของอาชญากรรมเรื่อง
ใช่
อืม
ของพิบัติภัยต่างๆไปด้วยเลย
ใช่ถูกต้องครับก็จะมีรถพยาบาล4 คันจะมีรถดับเพลิงมา standby
อืมอืมอืม
มีเจ้าหน้าที่ประมาณผมว่าไม่ต่ำกว่า100 นายนะฮะจากบกน.ที่จะมาช่วยดูเรื่องของความปลอดภัย
ครับ อืม
ตำรวจท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่เขตเทศกิจ
ครับ
อืม
จำนวนไม่ต่ำกว่า100 คนครับที่จะมาช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัย
อืม
ค่ะ
ครับผมทีนี้ เรื่องของการเปิดถึงตีสี่เนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นเรื่องใหม่สำหรับ
อืม
ใช่ครับ
คนที่ อาจจะห่างไกลวงการกลางคืนไอคนที่ใกล้วงการกลางคืนเนี่ยมันไม่ใหม่หรอก
<laughs>
ถ้าผ่านความเป็นวัย
อันนี้หมายความว่ายังไงครับ
หมายความผมฮะหมายความว่าผมวัยรุ่นยุค 90 หรือว่าลงไปเนี่ยผมว่าเขาก็อาจจะคุ้นชินกับการที่เลยเที่ยงคืนใช่ไหม
เออ
เลยตีสองไปเนี่ยเขาเคยสัมผัสแต่กับคนที่เขาไม่ได้คล้องแวะหรือว่านิยมชมชอบในการเที่ยวเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่
ครับ ครับ
ทีนี้อยากให้คุณสง่าให้ความรู้ก็ได้ฮะว่าเดี๋ยวมุมมองก็ได้ว่า
อ๋อ
ถ้าเป็นในประเทศอื่นๆเนี่ยสถานบันเทิงปิดตีสี่เนี่ยมันเป็นเรื่องผิดปกติไหมหรือว่าเขาก็ทำกันเยอะแยะมากมายแล้วมันมีผลที่แตกต่างกับการปิดตีสองปิดเที่ยงคืนในบ้านเราอย่างไรโดยเฉพาะในแง่ของเมาแล้วขับหรือในเรื่องอื่นๆครับ
ครับคือจริงประเทศอื่นเนี่ยเขาปิดตี 4ตี 5บางที่เช้าเลย
อืม
นะครับตี6 โมงเช้าก็มี
ครับครับ
นะครับแต่ว่า
อืม
สิ่งที่เรามีความเขาแตกต่างจากเราเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องของกฎหมาย
ครับ
ครับ
แล้วก็วินัย
อืม
อื
นะครับวินัยของคนเที่ยวกฎหมายที่เขาบังคับใช้เข้มงวด
ม ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
ไม่มีแบบทุกคนถ้าเมาถ้าจับได้ต้องเป่าหรือเป่าเป่าปุ๊บลงโทษหนัก
อืม
นะครับ
อืม
คือกฎหมายเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศเราก็บังคับใช้อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างเข้มงวดอยู่แล้ว
อืม
ฮะ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะ เป็นสังคมเอื้ออาทร
อืม
มันก็เลยทำให้กฎหมายเรา
ครับผม
ไม่ใช้ได้ไม่ได้ 100% ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
ครับครับครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของเรา
<chuckles> ครับ
นะครับที่ทำให้บางครั้งเนี่ยก็ยังมีคนที่ฝ่าฝืน
ครับ
ว่าเฮ้ยฉันเคลียร์ได้นะเพราะฉะนั้นฉันขับรถืฉันก็จะไปเมาอะไรก็ว่าไป
อ ม
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของเรา
อืม
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าทางภาครัฐเองเนี่ยถ้าเรามาเข้มงวดมาออกกฎหมายที่เข้มงวดเพิ่มมากขึ้น
อืม
แล้วก็มาสร้างวินัยคนเที่ยว ผมว่าตรงนี้มันก็จะทำให้เรื่องของตี
ครับ
4 6 โมงเช้าไม่มีผลอะไรเลย
ครับ
อืม
มันก็จะไม่เกิดเรื่องของเมาแล้วขับเพราะถ้าทุกคนมีวินัยว่าเอ้ยถ้าฉันจะไป
อา
เฮฮาสังสรรค์ดื่มเราไม่เอารถไปดีกว่า
อาครับผม
นะครับเรากลับแกร็บหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ทำได้
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ในส่วนของภาครัฐเองก็ต้องไปดูเรื่องของสาธารณะ
ครับ
ขนส่งสาธารณะ
อืม
ว่าทุกคนมีวินัยไหมรถแท็กซี่เขารับไหมแล้วเขาปลอดภัยไหม
อืม ครับ
การที่จะไปบังคับให้เขาไม่ใช้รถเนี่ยแท็กซี่ต้องปลอดภัยนะ
อืมครับ
อืม
ลงทะเบียนถูกต้องโอ้โหไม่ไปไล่คนลงกลางถนน
อืม
หรือกลางทางอะไรอย่าง
อา
ครับ
เงี้ยไป
ครับ
เออ
เมาแล้วก็ไปปลดทรัพย์เขาอย่างเงี้ย
อ
อื
ซึ่
ืม
ม
งตรงนี้มันก็ต้องไปอยู่เรื่องของขนส่งที่จะต้องอบรม คนขับ
ครับ
นะครับแล้วก็เก็บ record พวกนี้เอาไว้
ครับ
แล้วก็มีบังคับใช้ที่ชัดเจนในเรื่องของกฎหมาย
อืม
อืม
มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันล้อกันแล้วก็วิ่งไปด้วยกัน
ครับผม
ครับ
ในการ
อืม
พัฒนาท่องเที่ยวสร้างความเชื่อมั่นสร้างความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวทำให้ทุกคนไม่อยากใช้รถละเรามาใช้รถสาธารณะดีกว่าเพราะมันปลอดภัย
ครับ
แล้วมันก็ปลอดภัยกับเราด้วย
อา
ครับ
อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันองคาพยพที่รัฐบาลมันจะต้องหันกลับมามองแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันครับ
อืม คือมันต้องครอบคลุมกันไป
ครับ
ซึ่งถนนข้าวสารปีนี้เนี่ยเราก็จะกลับมาเขาเรียกว่าเป็นแบบเคานต์ดาวน์เลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับเราเตรียมความพร้อมไปแล้วครับ
อืม
อืม
ก็จะมีอีเวนต์มีการแสดงมีจอ LED ให้นักท่องเที่ยวพร้อมๆกันเนี่ยทั้ง400 เมตรเนี่ย
ครับ
เราจะมีจออยู่ประมาณสัก5จอ6จอ
ครับ
ครับครับ
ที่ให้ทุกคนมาเห็นเวลาเขาดาวพร้อมๆกัน
โอ้ ครับช่วงเทศกาลลักษณะปีใหม่แบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราจอดที่ถนนข้าวสารเนี่ยเริ่มที่จะคึกคักตั้งแต่กี่โมงฮะ
คนน่าจะเริ่มทยอยมาตั้งแต่1 ทุ่ม
โอ้
นะครับก็จะมาเที่ยวกันมาดื่ม
ครับ
มาทานข้าวมาเดินเล่นนะครับ
ฮะ
แล้วก็ทุกคนก็อาจจะหลายๆคนผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะรออยู่แล้วเขาจะมารอเขาดาวกัน
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆเราจัดงานปีใหม่เนี่ย objective จุดประสงค์ของเราคือเราต้องการให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาประเทศไทยเนี่ยมีจุด มีจุดcelebration อย่างนี้ดีกว่า
อ่า ครับ
เหมือนกับเขาอยู่บ้านเขาอาจจะไปไทม์สแควร์
ครับ
เขามาบ้านเราอยู่ข้าวสารเขาอยู่แถวนี้เขาก็มีจุดที่เป็นไฮไลท์
เนี่ย ครับ
ครับ
ทุกคนก็จะมายืนมาเฮฮามาดูเรื่องของ entertainment อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเขา
อ่า
อืม
ดาวกัน
ตามความ
อันนั้นคือจุดประสงค์เราที่เราจัด
ชอบของแต่ละคนว่าจะไปจุดไหน
อืม
ใช่ครับจริงๆเราจุดประสงค์เราไม่ได้อยากไม่เราไม่ใช่ไปแย่งเซ็นทรัลเวิลด์แย่งไอคอนเพราะเราไม่ต้องการคนไทยเลยเรา
ครับ
ครับ
จัดเพื่อให้ฝรั่งเนี่ยมีจุดเป็นไฮไลท์แค่นั้นเองครับ
อืม
อ๋อ
แต่พอจัดไปจัดไปเนี่ยโหคนเต็มเลย
อ่า <laughs> เพราะว่าบางทีฝรั่งที่ไปพักแถวนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากที่จะออกไปจากจุดตรงนั้น
อ๋อ
เดินทางใช่
ก็ได้ อื มโอเคแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าเกิดพอมันผ่านพ้นช่วงหลังเขาดาวน์ไปแล้วพอมันเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยแล้วเราเปิดกันถึงตี 4เนี่ยนักท่องเที่ยวโดยปกติแล้วเนี่ยคาดการณ์ไหมครับว่าจะเริ่มค่อยๆซาลงเนี่ยประมาณสักช่วงเวลากี่โมงฮะ
ผมว่าคือปีใหม่นี่ตีถึง6 โมงเช้านะครับไม่ใช่ตี 4
โอ้
อ๋อ
ฮะฮะ
อ๋อครับครับ
ปีใหม่นี่เขาเปิดให้ถึง6 โมงเช้าเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า
อ๋อเฉพาะปีใหม่ไปอ่ะฮะ
ใช่เฉพาะวันปีใหม่ครับผมเชื่อว่าสัก4
ครับ ครับ
ตี 4ก็น่าจะเริ่มซาแล้วล่ะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าคนเขาก็คือก็โอ้โหเราคงละเลงกันมาตั้งแต่5 ทุ่มเที่ยงคืนนะฮะ นะครับแล้วคงสนุกสนานกันแล้วก็น่าจะซาซาก็มาพักตี
<laughs> ยาวๆเออ
4แล้วครับ แต่ว่าดีสิ่งที่ดีก็คือว่าหลักๆคนที่มาเที่ยวถนนข้าวสารนักท่องเที่ยวเขาไม่ได้ใช้เขาไม่ได้ขับรถขับลา
ครับครับ
นะครับเรื่องความปลอดภัยมันก็เมาและขับก็คงจะไม่มี
อืม
อืมอืม
ครับผม
ครับผมเรื่องของขนส่งหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วตีสองตีสามเนี่ยนะฮะจากข้าวสารเนี่ยไปยัง ที่พักของนักท่องเที่ยวอาจจะมีคนไทยก็ได้ที่เดินทางข้ามจังหวัดมาอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
มันพอจะมีครอบคลุมให้เขาเดินทางโดยสะดวกไหมครับ
ไม่ที่เท่าที่ผมทราบเนี่ยจะไม่มีก็จะมีแค่ รถแท็กซี่
อืม
นะครับรถเมล์ที่เป็นขนส่งสาธารณะ
อืม ครับ
ครับครับ
นะครับที่จะไปตามจุดต่างๆของสายต่างๆอันนี้มีแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยที่เท่าที่ผมรับที่ไม่มีเท่าที่ผมทราบไปต่างจังหวัดไม่มี
อืม หมายถึงรถเมล์ก็วิ่งไปถึงตีสองตีสามเงี้ยเหรอฮะวิ่งด้วยเหรอ
ใช่มีครับใช่ผมเชื่อว่า
มีใช่ไหม
ทุกวันนี้มีอยู่แล้วนะฮะบางสายนี่วิ่งถึงเช้า
อืม อ๋
อื
ครับ
ม
อ
ผมใช่ครับมีครับ
แล้วก็จะมีพี่ตุ๊กตุ๊กนะฮะที่นักท่อง
โอเค
ครับ
เที่ยวก็นิยม
เออ
ใช่ครับแล้วก็แท็กซี่สาธารณะครับผมแล้วก็
ฮะ
เออ
แก๊ป
เพราะผมกำลังคิดไงว่าต้องทำอะไรเพิ่มไหมเพราะว่าถ้าเวลามันล่วงเลยไปเนี่ย
ครับ และจำนวนคนก็เยอะ
เออเยอะแล้วถ้าเกิดว่ามีแค่แท็กซี่เป็นทางเลือกอันนี้ผมหมายถึงคนที่อาจจะงบน้อยด้วยไงไหนจะขา
อืม
ใช
มาไหนจะขากลั่บมีทางเลือกอื่นที่มันถูกกว่านี้ไหมอ๋อแต่ว่ามีพี่ๆรถเมล์วิ่งวิ่งค่อนข้าง
อืม
ใช่มีครับมีครับจะมีสักสี่สายห้าสายที่ยังวิ่งตลอด24ชั่วโมงบนถนนเส้นนี้
ดึกถึงเช้า อ๋อ
อ๋อครับอ่ะไหนๆก็คุยกับทางคุณสง่าละพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
จุดโซนนิ่งต่างๆในการที่เราจะใช้ในการเปิดผับ ให้มันเป็นเวลาที่มากกว่าปกติเนี่ย คือมันเหมือนพฤติกรรมนักท่องเที่ยวแล้วก็จุดตั้งสถานบันเทิงในเอาโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
มันดูเหมือนมันกระจายตัวกันออกไปหลากหลายที่แล้วนะฮะ
ใช่
ครับ
ใช่
มีคำแนะนำหรือมีข้อเขียนยังไงฮะเรื่องนี้ฮะ
คืออย่างนี้ครับวันนี้โซนนิ่งเนี่ยเราใช้มาประมาณ20กว่าปีละ
ครับ ครับค่ะ
อืม
เราไม่เคยเปลี่ยนนะครับแล้ววันนี้พฤติกรรมของนักเที่ยวมันกระจายอย่างที่ท่านบอกว่ามันกระจายไปหมดละ
ครับ อืม
โซนนิ่งมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
อืม
นะครับวันนี้รัฐบาลควรหันกลับมาดูว่าเอ๊ะจะทำโซนนิ่งใหม่อย่างไร
ฮะ
ครับ
ที่ให้มันเข้ากับปัจจุบันนักเที่ยวปัจจุบัน นะฮะให้มันสอดคล้องกับวันนี้ละ
ครับ
แต่ที่ท่านอนุทินเซ็นมาก็ยังเป็นประกาศเดิมนะใช้โซนนิ่ง
ฮะ
อืม
เดิมอยู่
ครับ
อืม
นะครับซึ่งกรุงเทพมี3โซนนะฮะ
ครับ
คือ1รัชดา
ครับ
อ่า
2เพชรบุรี3สีลม
อืม
นะครับอันนี้คือ20กว่าปี24
อ๋อ
25ปีเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเนี่ย
ครับ
ซึ่งวันนี้มันนิยามมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเราต้อง
อืม
อืม
หันมาดูว่าเราจะเพิ่มโซนนี้ตรงไหนได้บ้างหรือไปลดตรงไหน
อื
เพื่อให้ตำรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานง่ายขึ้นถ้าเราจะเปิดถึงตี
ม
4อันนี้เรื่องของโซนนิ่งนะฮะ
อืม ครับ
ส่วนเรื่องของใบอนุญาตสถานบริการเนี่ย
ครับ อ่า
วันนี้ทั้งประเทศเนี่ยมีประมาณ200ใบ
อืม
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าเรากรุงเทพโทษทีกรุงเทพน่าจะมีประมาณสัก200ใบ แต่ว่าถามว่าเรามีสถานบันเทิงเท่าไหร่ 5,000 นึงฮะ ในกรุงเทพ
อืม
โอ้โห
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใบอนุญาตเนี่ยก็ควรกลับมาทบทวน
อ่า ครับ
ว่าจะทำยังไงให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าสู่ระบบให้หมด
อืม
นะครับคุณจะเข้าสู่ระบบได้เนี่ยมันจะต้องง่าย มันจะต้องเอื้อผู้ประกอบการ
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้ใบอนุญาตเนี่ยมันมีค่า เวลาคุณทำผิดคุณให้เด็กต่ำกว่า17เข้าไปเจอสมรักเนี่ยคุณจะโดนยึดใบ
อืม ครับ
<laughs> คุณจะไม่ได้เปิดแล้ว
<laughs> ครับ เออ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยใบอนุญาตต้องทำให้มันมีค่านะครับ
อืม ฮะ
อืม
ฮะ
แล้วก็คนที่ไม่มีใบอนุญาตคุณก็ต้องทำปรับให้หนัก
อืม
อืม
คนก็จะเข้ามาอยู่ในระบบให้หมด
อืม ครับ
ครับ
พอมาอยู่ในระบบเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ทำงานง่าย
อืม
อืม
เพราะ
ครับ
ทุกร้านสถานบริการจะถูกลงทะเบียนอยู่ในระบบ
ครับ
ตรวจสอบได้
อืม
อืม
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันเข้าระบบแล้วมันก็จะถูกตรวจสอบมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นอันนี้คือ
ครับมี
ครับ
สิ่งที่ผมคิดว่าภาครัฐเนี่ยต้องควร ปรับนะครับวันนี้เราจะวิ่งมาถึงตี 4จะ6 โมง
อืม
เราก็ควรที่จะให้กฎหมายเนี่ย โซนนิ่งเนี่ยปฏิรูปกันใหม่ให้หมด
ครับ
นะครับแล้วก็ทำใหม่ซะ
อืม
อืมเอาละครับได้ข้อมูลได้แนวทางแล้วก็ขอให้เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองที่มีความสุขนะครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับคุณสง่าครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณมากครับแล้วเจอกันครับสวัสดี
เจอ
ครับ
ครับ
กันคร
สวัสดีครับ
ับ